โอมในนากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
อืมสุดยอดมาก
ครับ
เห็นป่าวว่าเขาจะรูปแป้ง
ครับรูปแป้ง
เห็นไหมเป็นแป้งขอเลขไงพวกคนชอบตัวเลข
ครับ ครับ
จะขอเลข
มองไม่เห็นข้างบน
ห้าร้อยหกสิบห้าขั้น
ครับผม
ค่ะ เขาบอกว่าถ้าทำบุญตรงนี้จะได้เป็นเศรษฐี ถ้าทำบุญด้านนั้นจะได้สวยงาม
อ๋อ อ๋อ
อืมเป็นความเชื่อ วันนี้เราก็อยู่กับครูเดียวนะคะ ใน อี พี เทปที่สามกับน้องกานต์ ทศนนะคะวันนี้ครูเดียวพาน้องกานต์มาที่วัดโพธาราม
ครับ วัดโพธาราม
หรือเรียกว่าวัดหลวงพ่อผอม
อืม วัดโพธารามเนี่ยผมได้ยินในในเพลงบ่อยมากเลย
เคยได้ยินไหม จริงเหรอโพธารามนั่นที่เพลงนั้นราชบุรี
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
สาวโพธาราม
อ๋อ
<laughs> แต่อันนี้วัดโพธารามที่ชัยนาทเด่นจุดหลักๆเลยคือเรื่องสุขภาพหลวงพ่อผอม
ครับ สุขภาพ อ๋อ อืม
อันนี้คือมีปาฏิหาริย์จริงๆนะที่ว่าพามาที่นี่เพราะว่ามันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็คือ
เหรอครับ
คนที่เขาป่วยอ่ะเขามาขอพรมาไหว้ขอพรสามวันหายเลย
ครับ จริงเหรอครับ
จริงๆ ใครที่ป่วยแล้วคือมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆและแปลกนะวันนั้นน่ะมาเจอป้าป้าก็บอกว่าถ้าเกิดครูเดียวมาขอท่านเรื่องใดๆก็ตามแล้วไปบอกท่านเจ้าอาวาส
อืม ครับ ครับ
ด้วยนะ
ครับ
เชื่อไหมน้องกายเขาบอกว่าสิ่งที่เราขอสำเร็จเลย
โอ้โฮ แสดงว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริง
อืมศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์จริงๆโชคลาภนี่เด่นก็คือเรือโบราณเป็นแม่ตะเคียน
ๆ อ๋อ
พาไปดู
ตรงนู้นใช่ไหม
เออใหญ่มาก อยากได้ป่ะโชคลาภ
โอ้ อยากได้ครับ
สุขภาพก็ต้องขอด้วยสิ
ใช่ครับ
เราจะทำงานถ้าเรารวย เงินมีเงินมากมายงานแต่สุขภาพเราไม่ดีเราก็แย่
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มีในวิหารอีก
ตรง ในวิหารอีกใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเรามาไหว้กันไปเดี๋ยวคุณเดียวพาไหว้
ใช่
ที่นี่ดีเนาะสำหรับคนที่แบบสูงอายุ
ครับ
ไม่ต้องคุกเข่าปวดเข่ามีเก้าอี้นั่งอ่ะเรานั่งกันเลยวันนี้
อืม นั่งเลย ครับ
นั่งไหว้กันเลย
การอยากขออะไรขอเลยนะ
ครับ
หลวงพ่อผอมหรือหลวงพ่อทรมานกาย
ครับ
อันนี้หลวงพ่อผอมแล้วเดี๋ยวสิ่งที่เราขอเราอยากได้อะไรเดี๋ยวเราไปบอกท่านเจ้าอาวาส
เหรอ
เออแล้วสิ่งที่เราขอที่เราบอกท่านเจ้าว่าเสร็จน้องกานต์ก็จะสำเร็จตามที่อยากได้ปรารถนา
อ๋อบอกทางนี้แล้วก็บอกทางนู้น
เออไปบอกท่าน
ไปบอกองค์เป็นๆเลย
อ๋อ
แปลกมากแล้วจะสำเร็จ ว่าเราอยากได้อะไร แล้วก็หลังจากนั้นอันเนี้ยคุณเดียวพามาเห็นว่าจะมีพญานาค
ครับ
พญานาค น้องกานต์รู้แล้วว่าขอเรื่องอะไร โชคลาภ
โชคลาภ
มีจุดขอที่เด่นๆเลยนะ
ครับ
เกี่ยวกับโชคลาภนอกจากพญานาค ก็มีเรือโบราณที่เมื่อกี้คุณจะบอกจะพามาเป็นเรือโบราณแม่ตะเคียน
เรือโบราณ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดู เรือโบราณเป็นไม้จากไม้เออเป็นเออ้ไม้ตะเคียนแล้วตรงนี้เขาจะมีดักเงินดักทองที่
โอ ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นคล้ายๆเป็นไทรเหมือนกับ น้องการเคยเห็นพวกร้านอาหารนะ
ครับ
พวกอีสานน่าจะมีพวกไทรอ่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละที่ที่ว่าตามวัดเขาจะมีเอาไว้ดักเงินดักทองถ้าถ้าเกิดใครห้อยเอาไว้เงินทองก็จะเข้า
ครับ อืม
เข้าร้าน
ดูขลังมากเลยอะเรือแต่แต่เรือนี้เหมือนเขาเคยใช้มาก่อนไหม
ที่นี่ลองดูไหมคะ เป็นเรือโบราณใช่เป็นเรือโบราณสมัยก่อนแต่ทำมาจากเห็นเขาว่าทำมาจากไม้ตะเคียน
อืม
เห็นป่าวว่าเขาจะรูปแป้ง
ครับรูปแป้ง
เห็นไหมเป็นแป้งขอเลขไงเพราะคนชอบตัวเลข
ครับ
อ่าเดินมาเจอหลวงพ่อพอดีน้องการเดี๋ยวคุณเดียวพาหลวงน้องการไปกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ครับ ครับ
เขาบอกว่าถ้าขอพรจาก จากหลวงพ่อผอมแล้วให้มาคุยกับเจ้าอาวาสสิ่งที่น้องการขอจะสำเร็จ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อหินกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไหว้มือเปล่าก้าวเท้าใส่
เท้าซ้าย
โอเค
ครับ
แล้วเดี๋ยวออกเท้าไหน
เท้าขวาครับ
เก่งมาก
มีเซียมซีด้วย
เนี่ยหลวงพ่อหินเพราะว่า
ครับ
น้องการดูสิว่าที่เป็นหลวงพ่อหินเพราะอะไรเหมือนหินแกะสลักเลยอะ
อยู่ในหินเลย ครับ
สมัยทวาราวดี
อืม
มีอายุยะประมาณพันสองร้อยกว่าปีโหแบบสุดยอดเลยเนาะสวยด้วยอะ
ใช่ครับ
เวลาขอเขาขอเขาบอกว่าใครอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งทหารตำรวจหรือคนที่มียศมีตำแหน่งหรือมีหน้าที่การงานที่ดีๆสูงๆอยากจะมีตำแหน่งสูงๆให้มาไหว้ที่นี่
ครับ อืม อืม
รู้ไหมว่านี้เป็นบทสวดอะไร
บทสวดอะไรครับ
จริงๆเป็นบทสวดของอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยเออมันเป็นท่อนเนี้ยเช่นคนวันอาทิตย์ต้องสวดหกจบอย่างเงี้ยคนวันศุกร์ต้องสวดยี่สิบเอ็ดจบคนวันเสาร์ต้องสวดของคนวันเสาร์คือโสมานะกะลิถาโทสิบจบท่องแล้วเราชีวิตเราก็จะดีเป็นไงครูเดียวพามาแต่ละวัด
อ๋อรวมอยู่ในนี่ อ๋อ อ๋อ อืม ขลังมากแล้วผมก็รู้สึกว่าวัดแถวเนี้ยคือวัดเยอะมากเหมือนกัน
เยอะมาก
วัดเยอะ
ประเทศไทยดีกว่าเอาประเทศไทยวัดเยอะมากแล้วเป็นวัดที่บางวัดเรายังไม่รู้จักเอาไว้มีโอกาส
ครับ ครับ ครับ
จะพาไปไหว้ท้าวเวส
ท้าวเวสสุวรรณ
นี่ไหว้ท้าวเวสแล้วปัง
ครับอืม
ได้เงินเลยได้งานเข้ามาแบบมันปีนี้เป็นปีของท่าน
ครับ ครับ
ขอแล้วปังเลย น้องการครูเดียวพาน้องการมาที่นี่แล้ววัดธรรมมูล
ครับ โอ้โฮ
ขึ้นบันไดไปนมัสการวิหารพระนาคศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม มอง มองไม่เห็นข้างนู้นเลย
ห้าร้อยหกสิบห้าขั้น
ครับผม
ค่ะ แต่เราไม่ไปปะเราไปด้านนู้นเราไปวัด
อ๋อเราไปนี่ อ๋อ ผมก็ อ๋อ ผมนึกว่าจะพาผมเดินขึ้น
ไป ไปด้านนู้นเลยลูก
อ๋อ
เราเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อธรรมจักร
ครับ
เดี๋ยวจะพา
ครับ
ทำบุญพระประจำวันเกิดเห็นไหมว่าเรามาพร้อมกับ
ครับ
เสียงสวรรค์เลย
เออ
กำลังทำวัดเย็นอ่ะน้องการเกิดวัน
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์
แต่เดี๋ยวเราจะหยอดอันนี้สิบห้าเหรียญแต่ว่าเดี๋ยวเราเริ่มหยอดของตัวเองก่อน
อันนี้ท่านวิสาขา
อืม
พระนางวิสาขามหาอุบาสิกา
ครับ
ที่เป็นผู้ถวายทานและอันนี้คือ ท่านอนาถเศรษฐีสุทัตตะตะสมัยที่เป็นมหาเออมหาอุบาสกผู้เลิศในการให้ทาน
ครับ
อันเนี้ย ทุกคนส่วนใหญ่เขาก็มากราบสักการะบูชาเขาบอกว่าถ้าทำบุญตรงนี้จะได้เป็นเศรษฐีถ้าทำบุญด้านนั้นจะได้สวยงามอืมเป็นความเชื่อในการถวายถวายให้ทานถวายข้าวข้างในค่ะหลวงพ่อธรรมจักร
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเป็นปางห้ามญาติเลยแต่ว่าอันนี้คือเป็นหลวงพ่อธรรมจักรตั้งใจขอดีๆนะ
ครับ
เป็นปางของวันเกิดน้องการเลย
ครับ
ขอดีๆสำเร็จ
ใช่
วัดนี้โอเคเลยเนาะที่เมื่อกี้คุณเดียวบอกฮวงจุ้ยดีมากเลย
แต่ผมสังเกตวัดที่ครูเดียวพาผมไปแต่ละที่คือมัน มีความเก่าแก่มากๆแล้ว
เนาะโบราณ
มันมีความเรียวมากเลยครับในแต่ในแต่ละสถานที่
เนาะ เนาะรู้สึกใช่ไหมเออ
ใช่ครับมันดูแบบไม่ไม่แบบไม่ได้แบบไปเสริมไปเติมไปแต่งอะไรเขาอะ
เออไม่ได้แต่ ดูเหมือนเป็นองค์โบราณองค์ท่านจริงๆ
ครับ
เป็นไงบ้างคะน้องการ
ครับผม
เมื่อกี้ไปทำบุญมาแล้ววัดธรรมมูลเทปสุดท้ายแล้ว
อิ่มบุญอิ่มบุญแต่ตอนนี้หิวข้าว
หิวแล้ว อิ่มบุญด้วย หิว หิวข้าว อิ่มบุญแต่ไม่อิ่มท้อง
ใช่อิ่มบุญแต่ไม่อิ่ม
ต้องทาน
ต้องทานนะ
วันนี้เหมือนกันสปอนเซอร์ใจดีของเราธรรมชาติซีฟู้ดรีเทล
ครับ ครับมาอีกแล้ว
เป็นบริษัทที่นำเข้าสามเทปเลยนำเข้า
ครับ อืม
เกี่ยวกับปลาแซลมอนอาหารทะเล
ครับ ครับ
และเป็นรายใหญ่ของประเทศไทย
อืม
มีสองร้อยสาขา
ครับ
น้องการหาซื้อได้เลย
ครับ
เมนูเด็ดๆเนี่ยหาซื้อได้เลยง่ายๆที่กูเม่มาร์เก็ต
ครับ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็โลตัสแล้วก็บิ๊กซีแล้วเขาเป็นบางที่เขาจัดเป็นร้านอาหารเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วใครที่ทำอาหารไม่ได้เนี่ยซื้อสดซื้อมาอย่างเงี้ยก็คือทานได้เลยหรือว่ามีแบบที่มันปรุงห่อที่เมื่อกี้
อืม
ที่เทปที่ผ่านมาที่เราห่อกันน่ะเห็นปะ
อ่าอ่าอ่า
อร่อยรสชาติแล้วของเขาสดเขาเป็นของพรีเมียมสมราคา
ครับ ใช่ครับ ของสด ครับ
ชิมเลยไม่ให้เสียเวลามีเมนูอะไรมั่ง
ต้องชิม นี่ ข้าวดงบุรินะครับหน้าปลาไหลย่างซีอิ๊วนะก็คืออันนี้อันนี้แล้วก็จะมีข้าวดงบุริหน้าแซลมอนนะครับหอยเชลล์และไข่แซลมอน
อืมอันนี้อันนี้โอเค อืมนี่
นี่อันนี้แล้วก็ข้าวดงบุริหน้าแซลมอนรวมนะครับอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็มีข้าวดงบุริหน้าแซลมอนปลาไหลย่างไข่แซลมอนแล้วก็หอยเชลล์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อ่าแซลมอนรวมโอเค นี่ และเซตสุดท้าย
เซตสุดท้ายครับเซตหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วพร้อมข้าวญี่ปุ่น
โอ้โห นี่
นี่
คู่กัน
เดี๋ยวผมชิมเปล่าๆก่อนนะ
อันนี้คือแซลมอนรวมอ๋ออันนั้นแซลมอนกับปลาไหล เป็นไง
อืมอร่อย
บอกบอกทุกคนหน่อยอร่อยไหมอืม
อย่างที่เด่นๆของเขามันคือมันมันสดมากครับ
อืม
มันสดแล้วเนื้อมันใสเดี๋ยวผมลอง
นี่ปลาไหลนะ
ปลาไหล
เป็นไงคะ
อืม
ลอง
เนื้อปลาไหลมันมาก
หอย
หอยหัว
หอยเชลล์
ละลายในปาก
ไม่ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
ไม่ได้
ไม่ละลายในมือละลายในปากก็
มันนิ่มมากเลยครับมันต้องอยู่ที่น้ำนะครับ
น้ำใช่น้ำสำคัญ เป็นไงคะ
อืม
น้ำน้ำซีอิ๊วน้ำต้มโอเคเลยใช่ไหมอร่อย
เข้มข้นครับ เข้มข้น
หาซื้อทานได้
ครับ
ต้องรีบไปซื้อเลย เพราะอร่อยจริงๆ
ใช่ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ธรรมชาติซีฟู้ดรีเทล พลาดไม่ได้ต้องซื้อ
ชื่อนี้การันตีคุณภาพ
คุณภาพถูกต้อง
ครับผม
สามเทปที่ผ่านมา
ครับ
ทำบุญกับครูเดียวเป็นไงบ้าง ไปมูกับครูเดียวมาสามเทปเป็นไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าวัดวัดแถวแถวนี้มันมี มันมีความสวยมากๆครับ
ต้องมน ต้องมนเลย
ต้องบอกว่า ผมไม่ค่อยได้มาคือผมมาผมมาทางนี้ไม่ค่อยบ่อย แล้วก็ไปไม่ค่อยทั่ว
อืม อืม
คือเห็นผ่านๆตาครับ
อืม
สมมุติว่าผมมาวัดหลวงพ่อกลวยอย่างเงี้ยครับวัดบ้านแคอย่างเงี้ยเวลาไป
อืม
เวลาจะกลับเนี่ยเราก็ผ่านวัดต่างๆแต่เรายังไม่มีโอกาสได้แวะ
อืม
ผมรู้สึกว่าข้างในมันมันดูขลังมากมันยังคงความขลังมากด้วย
อืม อืมมันดูเหมือนยังสดมันคงความขลังเพราะถ้าเกิดคนเข้าไปเยอะเนี่ยมัน
ใช่ครับ ครับ
มันจะแบบเหมือนกับ
ใช่ครับใช่ครับความ
ช้ำอะช้ำใช้คำว่าช้ำดีกว่า
ความความขลังมันมันมันจะลดลง
อืม
ผมต้องยอมรับว่าคนน้อยมาก
อืม
คนน้อยแล้วผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยลองมาสักครั้งครับ
อืม
ตามตามวัดที่ครูเดียวพาผมไปเลยแล้วแล้วท่านจะรู้ว่า
อืม
ความขลังของวัดของในประเทศไทยเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่จริงเนี่ยในละแวกแถบชัยนาทอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ยังมีอยู่จริงนะครับและสถานที่สวยมากมันยังคงความความงดงามของของประเทศไทยเราไว้อย่างเงี้ยครับซึ่งผมอยากให้ทุกท่าน
อืม ความงดงาม อืม
ได้มาเที่ยวมาถ่ายรูปมาชมมา
อืม
กราบสักการะขอ ให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นครับ
อย่างที่เมื่อกี้วัดธรรมมูลคุณเดียวพาน้องการไป
ครับหยอดหยอดเหรียญ
เออใช่ใส่บาตรใส่บาตรตามพระประจำวันเกิด
ครับ ครับ
เห็นไหมอันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเราทำแล้วเราก็ได้บุญ
ครับ
อิ่มบุญ
ครับ
อิ่มใจ
ใช่ครับ
เราก็มีความสุขพรุ่งนี้น้องการก็มีพลังที่จะไปทำงานในที่ต่างๆเมื่อกี้นี้เราทานของคาวไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เราต้องทานน้ำ
อืมหาน้ำ
เมื่อกี้สปอนเซอร์ของเอ่อธรรมชาติซีฟู้ดใช่ไหมอ่ะทานน้ำก่อน
ครับ ทาน นี่สดชื่นมากๆเลย
ชื่นสดชื่นชื่นใจเนาะ
ชื่นใจ
น้ำของอลังการคอนกรีตต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีให้เราได้พัก
ครับ ครับ เพราะว่าเรา
ให้ที่พัก
วันนี้เราผ่านแดดร้อนมาทั้งวัน
เหนื่อยมาก
ครับ
ไม่มีขายนะ
ไม่มีขายครับ
ไม่มีขายเขาไม่มีขายเขาทำมาให้เรากินเลยนะ
รอแล้ว เอาเหรอแล้วแล้วถ้าอยากสั่งต้องทำยังไงครับ
อ๋อ ก็ไปขอเขา
อ๋อไปขอ
<laughs> ขอเขาแต่ต้องขอบคุณเพราะเขาเขา
ครับ
เลี้ยงอาหารให้เราอิ่มทุกมื้อ
อืมครับ
ดูแลดีมากแล้วแถมเอาน้ำมาส่งที่กองด้วยต้องขอขอบคุณเลย
ครับ ครับ ครับ
อลังการคอนกรีต
ครับ
แล้วก็ก่อนจบครูเดียวมีของ
มีของโอ้ขอบคุณครับ
จากรายการสายมู ไม่มีค่าตัว
อ๋อครับผม
สามเทปนี้ไม่มีค่าตัว
ครับก็ กลับเลยไหมหรือ
ก็
อ๋อ
สามเทปนี้ไม่มีค่าตัวแต่มีแค่ตะกร้านี้แค่ตะกร้า
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ขอ
ยินดีครับยินดี
ขอขอบคุณน้องการนะคะอันนี้เดี๋ยวเอาเสื้อไปใส่
ครับ
อยากได้ไม่มีขายนะจะบอกให้
นี่ นี่สวยๆเลยปริงปริง
สวยเหมือนคือเดียว
นี่
อันนี้กรอบเค็ม
กรอบเค็ม
สุดยอดมากเดี๋ยว
กรอบเค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเลย เขาเรียกกรอบเค็ม
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยเลย แหมไหนๆแกะแล้วให้แกะเลช็อกสุดยอดเลยอะ
โอ้ ปลื้มเลยนะ
ปื้มมะเดี๋ยวไว้ทำส่งไปให้อีกเยอะๆอืมก่อนจบรายการก่อนขอบคุณน้องการ
ขอบคุณครับ ครับ
ฝากช่องให้หน่อย
ได้เลยครับ ก็ยังไงนะครับรายการดีๆแบบนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับรายการที่มีทั้งความรู้นะครับแล้วก็พาปฏิบัติด้วยวันนี้ผมได้ปฏิบัติหลายๆอย่างแล้วก็ใครที่อยากชมรายการดีๆมีคุณภาพอย่างนี้นะครับชมรายการสายมูกับครูเดียวนะครับที่สี่ช่องทางด้วยกันครับหนึ่งแฟนเพจครับสอง
อืม อืม อืม
YouTube ครับสาม ไอ จี ครับสี่ TikTok ครับสายมูกับครูเดียวครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กดกระดิ่งเลย
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าพลาดจะได้ไม่พลาดการติดตามว่าคุณจะพาไปไหน
ใช่ครับผม
อืม
ต้องดูนะครับรายการคุณภาพดีๆอย่างนี้สายมูกับครูเดียวครับ
อื สุดยอดมากเลยนะคะครูเดียวต้องขอขอบคุณน้องกานต์ทศนนะคะขอให้เพลงปังๆรวยๆไม่ว่าเพลงอะไรที่ออกมาก็ขอให้มีแต่คน
ครับ เหมือนกันของครับ ครับ ครับ
คนฟังปังๆมียอดวิวเป็นร้อยๆล้านวิวเลย
สา ธุ ครับสาธุครับ
แล้วขอให้มีแต่คนรักและเมตตา
ครับ
ขอให้ราบรื่นสำเร็จทุกอย่างไม่มีอุปสรรคใดๆในชีวิต
สาธุครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกัน
ขออีกนิดนึงได้ไหม
ครับ
นาทีที่ สองจุดศูนย์สาม อยากฟังเทปสุดท้ายแล้วอยากฟัง
อ๋อได้ครับ ได้ครับครับ
ขอทีมงานมาอัดเสียงสดๆวิดีโอหน่อยอยากฟังมากเลยอ่ะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมในนากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู ครับ
สุดยอดมากขอบคุณมากๆเลยน้องกานต์